คั่ว คั่วไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับความหอมเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับพอมันแตกมันพริกแกงแตกมันได้ตีแล้วครับ เอาเนื้อทั้งหมดลงไปคั่วด้วยกันเลยครับ ปีกไก่นะครับ โอ้เสียดายขาด ขาดเล็บมือนางนะครับขาดตีนไก่นะครับ ใครชอบอย่างเอาใส่ได้เลยครับลูกหมู หมูสามชั้น กุ้ง ปลาหมึกใส่ไปได้หมดเลยครับ แล้วก็ไปคั่วนะครับคั่วแต่พริกแกงนะครับ นี่ครับความหอมเริ่มมาแล้วครับ อ่าเติมน้ำลายแตกแล้วครับ